คลิปนี้พามาดูสวน ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็ มีหลายคน ถามกันมาเยอะ <laughs> ทางข้อความเนาะสวนทุเรียนผมนี่ลูกไปถึงไหนแล้วระยะไหนแล้ว อยากดูเห็นสวนผมบ้างว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วเนาะ <laughs> ว่าลูกร่วงบ้างไหมเพราะฝนมันตกช่วงนั้น ให้ดูครับ ย้อนแสงไหม มุมนี้น่าจะพอดูได้เนาะ พอจะเห็นไหมครับ ซูมให้ดู ลูกก็โตเท่ากระป๋องนมแล้วครับ เออโตกว่ากระป๋องนมแล้วบางลูก เท่าขวดโค้กลิตรแล้วครับ วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้จะครบ หกสิบวันแล้วก็ น่าจะหายห่วงเรื่องร่วงแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ จะมียอดอ่อนแต่เฉพาะแขนงเนาะ สังเกตว่าไอ้ข้างบนมันทึบๆอะ กิ่งล่างๆนี่จะติดลูกยาก <laughs> จะไม่ค่อยติดหรอกแต่ว่าดอกมีทุกกิ่งแหละ แล้วก็มาเจอยอดองค์ยอดอ่อน ก็ดอกก็สลัดหมดเนาะ อันนี้ก็ เนี่ยร่วงหมด ที่เคยเป็นดอกแต่ว่าจะไปติดดีบนๆนู่น แล้วก็ลูกใหญ่ๆกลมๆ <laughs> ยาวๆไม่ได้ฉีดจิ๊บที่ก้งที่ขั้วหรอกนะแต่ว่าก็มีฮอร์โมน หน่อกล้วยที่ผสมฉีดร่วมกับพร้อมโต ประยุกต์กับน้ำหมักกระดูก ก็ฉีด ยิงไปที่ลูกเนาะแล้วก็แคลเซียมโบรอน ฉีดยิงไปที่ลูกเพื่อ ป้องกันลูกร่วงแล้วก็บำรุง ลูกให้สู้กับพระพิรุณได้ขณะที่ยอดอ่อนตอนนี้ยอดก็เริ่มเข้าเพสลาดบ้างแล้ว เนี่ยที่ที่มียอดอยู่ช่วงนี้ ดูจากกิ่งแขนง เนี่ยเริ่มเพสลาดแล้ว นี่ที่มียอดอ่อนปรับปลายหน่อยๆที่ที่เริ่มนี่ก็มีแต่ปลายกิ่งไม่มีแล้วปลายกิ่งยอดอ่อนไม่มีแล้วแต่มีแขนงเริ่ม ที่ยังอ่อนๆอยู่เฉพาะแขนงเนาะ ก็หลังจากปีนี้นี่ต้นนี้นี่สงสัยจะต้องตัดแต่งกิ่งไอ้พวกเนี้ยพวกข้างล่างเนี้ย แล้วก็อาจจะตัดยอดสักหน่อย หลังจากตัดลูกเสร็จเนาะให้มันโปร่งกว่านี้อีกหน่อยเพราะมันทึบเหลือเกินนี่ก็ต้น หลังศาสตร์ของเขาของสวนที่ใกล้เคียงกัน อันนั้นของผม มังคุดนั่นของผม มาถึงมุมนี้ก็อีกต้นที่ว่าสูงลิบๆที่ผมเปิดไอ้กิ่งมังคุดอะไรให้มันโดน แสงเพื่อจะให้โดน ให้มีลูก ก็มีดอกเกือบทุกกิ่งเลย <laughs> ปลาปลายเนาะแต่ก็ถือว่าดอกไม่ชุกมาก ไม่ไม่เยอะมากแต่ก็เจอปัญหาตอนที่ฝนตกตลอดช่วงนั้น ช่วงที่ว่าพอเริ่มตั้งหนาม หลังจากหางแย้ช่วงนั้นนะ แล้วก็ดอกบานนี่ก็ฝนตกตลอดเนาะตอนดอกบานผสมเกสร <laughs> ผมก็มาปัดดอกเหมือนกันเนาะ แต่ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะแล้วก็ พอช่วงที่หางแย้ หางแย้ไหมช่วงนั้นมันยอดอ่อน ก็ร่วงกันเป็นแถวแล้วดีที่ว่า ยังฉีดน้ำหมัก ช่วยยังเหลือได้บ้างเนาะ ก็ต้นนี้เหลือหกเจ็ดลูก นะครับถ่ายดูยากเพราะผมต้องซูมเนาะ ครับมันสูงจัดแล้วก็มืดด้วย ครับมาถึงต้นนี้ก็อีกต้น ก็ ประมาณสามสิบลูกได้มั้งต้นนี้ เราจะเห็นไหม บางกิ่งนี่มันร่วงหมด อย่างกิ่งนั้น ดอกร่วงหมดเหลือแต่ลูกนั้นลูกเดียวถึงเป็ดผมก็เอานะ <laughs> เอาไว้กินเองลูกนั้น แต่ส่วนใหญ่จะลูกกลมๆดีแหละ ส่วนต้นนี้สาวๆมีลูกครั้งแรก ก็สู้ยอดไม่ไหวเนาะต้องยอมรับว่า ถึงแม้จะฉีดยิงที่ลูกก็ยังช่วยพระพิรุณไม่ทันเนาะต้นนี้ ต้นนี้ก็อีกต้น ช่วยไม่ทันเหมือนกันสลัดหมดผมก็เลยไม่ตัดหญ้าให้นะ <laughs> นี่ จะตัดหญ้าเฉพาะบางต้นต้นนี้ที่ตัดเพราะทางเดินเพราะต้องเดินไปนู่นนะ ก็ตัด ดูหญ้ารกขนาดไหนแล้วก็ตัดโคนทุเรียน <laughs> ตัดแต่ง ตัดเฉพาะโคนทุเรียนแหละมาถึงต้นนี้ก็มีลูกนะเสร็จแล้วนี่ที่ ไอผมจะเลี้ยงแขนงใหม่แล้วก็เสียบทองลิ้นจงไว้ก็ใหญ่เบ้อเริ่มแล้วสูงแล้ว เสียบยอดทองลินจงไว้ สูงระดับหัว <laughs> ก็ ระดับ ระดับคิ้วผมแล้ว สูงระดับคิ้วแล้ว ครับแล้วก็ให้ดูข้างบน ลูกยังติดไหม <laughs> ครับ ครับ กิ่งบางนั่นอาจจะกิ่งเล็กด้วย แต่ก็มันติดก็เอาอะ นี่อีกลูก กิ่งล่างมีลูกเดียว <laughs> ที่เหลือร่วงหมดเนาะ สู้พระพิรุณไม่ได้ ยอดอ่อนก็ยัง มีให้เห็นอยู่กล้ำกลาย <laughs> สำหรับกิ่งล่างๆเนี่ย มันจะอ่อน อ่อนไหวต่อการเป็นยอดมากเลย แล้วก็ดูแหนง เพียบเลย แล้วก็ กิ่งนี่ที่ว่าเป็นกิ่งตั้งเนาะกิ่งสี่สิบห้าองศา ก็ร่วงหมดเหมือนกันครับร่วงหมด ให้ดูอีกมุมกิ่งสี่สิบห้าองศา ก็ร่วงหมดไม่เหลือเนาะ เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ที่ผมไว้ อ่าก็ ร่วงหมดเหมือนกันเนาะ <laughs> แหนงเหนิงใหม่กำลังแตกเพียบเลย ครับทางใต้นี่มันทำยากตรงนี้ <laughs> ทำยากตรงที่ว่ายอดมันจะไหลง่ายมากๆเพราะฝนมันตกอยู่เรื่อยเนาะครับ เนี่ยแหละมันเหมาะกับที่ลาดเทเนาะ แต่ว่าเรื่อง ถึงฝนจะตกมากสักเท่าไหร่ ยังไงก็ไม่เคยเป็นท็อปนะครับสวนผม ดูสิที่มันลาดเทเสด็จน้ำดี ที่ลาดเทหมดแล้วครับที่ผมปลูกตำแหน่งปลูกทุเรียน ต้องให้เป็นที่ลาดเทไว้เนาะ ก็มีต้นเนี้ยที่ว่าที่ค่อนข้างเสมอแต่ก็พยายามปรับให้มันลาดเทอยู่ ตรงนี้มีที่บุ๋มอยู่ ยังไงก็น้ำเสด็จออกทางนู้น ถึงตรงนี้ก็ตรงนี้เป็นโคกจอมปลวกเลย <laughs> ตรงนี้ก็จอมปลวกนี่ก็เหมือนจอมจอมปลวกแหละ เมื่อก่อนเป็นจอมปลวกเนาะที่ผมมาปลูกใหม่ๆ ดินจอมปลวกเลยแล้วก็รากเมื่อ ผมปลูกลอยเนาะปลูกลอยรากปลูกพร มันจะทำให้ทุเรียน มีภูมิต้านทานดีมากแล้วก็ โอกาสที่เป็นท็อปยากมากๆและอย่างผมก็เล่นจุลินทรีย์ด้วยเนาะ มีเชื้อ บี เอส ก็ มาฉีดอยู่เรื่อยน้ำหมักผมทุกสูตรก็มา ไม่ว่าจะรดทางดินหรือว่าฉีดทางใบละก็มี บี เอส ทุกสูตรแหละ <laughs> ก็เลย ไม่ค่อยจะห่วงเรื่องไฟทอปธอร่าเท่าไหร่ ครับต้นนี้ก็ถือว่าลาเท ลาเท slope ลง แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่มาจาก ต้นตอทุเรียนบ้านนะผมโค่น ตัดทิ้ง ก็ตอนแรกตัดอยู่ประมาณนี้แหละ ตัดประมาณนี้เสร็จแล้วก็ มันจะมีหน่องอกตรงนี้ ผมก็เสียบจากหน่ออ่อนเนี่ย เสียบผ่ากลางจากหน่ออ่อนนี่ครับ แล้วก็ตอนหลังไอ้ ที่เราตัดเนี่ยมันก็ผุผุไปเรื่อยๆ ก็กลายมาเป็น <laughs> เนี่ย มันก็สร้างเนื้อเข้ามาหุ้ม ไอ้เนี่ยที่เคยเป็น สูงมาระดับเนี้ยที่ตัด ของเก่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สมานจนมิดเนาะ ต้นก็แข็งแรง มีลูกเจ็ดลูก รากก็ ไอ้นี่ต้นทุเรียนบ้านที่เขาปลูกมันขึ้นเอง <laughs> ในธรรมชาติมันรากภูพร นะ ลักษณะโดยธรรมชาติของทุเรียนเนาะเวลาเม็ดมันหล่นมามันก็งอกหรือว่า สัตว์อะไรพามาต่างๆเนี่ย มันก็งอกเองแล้วก็มันก็ไม่ได้ปลูกให้จมนะ เราต่างหากที่มาปลูกให้มันจม ไปรู้ดีกว่าธรรมชาติ <laughs> ในธรรมชาติเม็ดตกตรงไหนมันก็งอกได้ตรงนั้น มันก็ปลูกลอยๆโดยที่ เวลามันงอกหน่อขึ้นมามันก็ชูเม็ดขึ้นมาได้ง่ายๆเนาะ ยิ่งไปฝังเม็ดจมอย่างเงี้ยมันจะ แล้วเวลาเรามาปลูกนี่แล้วก็ปลูกให้มัน ทึบๆทำถมตุ้มดินเข้าไปอีกแล้วมันก็จะทำให้ ทุเรียนโตได้ยากเนาะรากจมมาโตยาก งอแงง่าย บางที่ก็ทำได้ที่เป็นดินทรายหรือว่าดินอะไรที่ผสมแกลบหรือว่าผสมอะไรที่มัน มีโพรงอากาศลงได้มันก็มันสามารถทำได้เดี๋ยวหลายคนจะเถียงอีกว่า ของเขาปลูกแบบ ถมจมโคลนก็ทำได้นะ <laughs> มันก็ที่ผมเตือนน่ะคือเตือนแบบกว้างๆไม่อยากให้เจอภาวะความเสี่ยงถ้าปลูกอย่างเงี้ยปลูกง่ายๆไม่ต้องกลัวว่ารากไอ้ที่ปากดินถุงเก่าอ่ะมันจะร้อนอะไรไม่ต้องไปกลัวครับจะสร้างภูมิต้านทานได้ง่ายๆแล้วก็มีรากขยุบขยุบเต็มไปหมด <laughs> ฉีดน้ำหมักพร้อมโตดูเลย เป็นรอยแตกขยายตรงไหนเนี่ยงอกได้ตรงนั้นแหละยอด <laughs> พร้อมโตมันเก่งเรื่องแตกยอดด้วยนี่แตกยอดได้หมดเนี่ยผมเลี้ยงไว้หมดเลยผมไว้เสียบยอดฝากยอดไว้ จนกว่าที่จะ ไม่ไหวที่จะไว้ถึงจะ เอาออก หรือถ้าเลี้ยงกิ่งได้ก็เลี้ยงเพราะว่าผมเอายอดอื่นมาใส่เนาะแล้วก็พอมันโตขึ้นมาสักระยะระยะหนึ่งเนี่ย ก็เอายอดพวกนี้ไป <laughs> เสียบยอดขายได้เนาะ เนี่ยก็มีทุกต้น ที่แตกยอดเองฉีดพร้อมโตเนี่ย รอยแตกรอยร้าวตรงไหนมีหมดแหละ เสร็จแล้วนี่ไม่ใช่ แตกร้าวอย่างเดียวนะมีปลวกด้วยนะ ปลวกนี่ ผมมองว่าเป็นเทศบาลเนาะเป็นเป็นพนักงานเทศบาลที่กำจัดขยะให้โลก มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งสิ่งมีชีวิตเนาะ มันกินของตาย มันถูกสาปมาให้กินของตายเนาะพระเจ้าสร้างมันมาเพื่อให้กินของตายถ้าเป็นนิทาน <laughs> คือมันจะกินพวกไม้ที่ตายแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยดูที่ผมบอกว่าเป็นนักบำบัดของเสียให้โลก กำจัดของเสียให้โลกเดี๋ยวผมทำให้ดู ต้นไม้พอมันจะขยายตัวนะ มันก็คล้ายๆเหมือนกับคนเราละพอนั่นก็ พระเปลี่ยนผิวใหม่เนาะตกสะเก็ดไปเปลี่ยนผิวใหม่ทุกวันแหละ ก็ต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ เนี่ยมันก็กระเทาะออก เสร็จแล้วไอ้พวกเนี้ยที่ตายแล้วเนี่ย พวกหนังกำพร้าเนี่ย เนี่ยที่ตายแล้วเนี่ย ปลวกมันก็ค่อย มันก็มากินให้เนาะกำจัดขยะให้เนาะย่อยย่อยพวกนี้ทิ้งให้แล้วก็สุดท้ายเนี่ย มันจะได้เปลือกใหม่ที่ สดใสขึ้น เหมือนกันที่ต้นยางพาราถ้าใครทำสวนยางเนาะไปดูได้เลยที่ต้นยางพารา อ่ามันจะกินให้จนร่อนหมดอ่ะ ไม่ต้องไปกลัวปลวกกินอ่ะ มันกินผิวเปลือก <laughs> มันกินที่ตายแล้วเนาะ ถ้าว่าปลวกมันจะกินเนี่ยทำไมมันไม่กินที่สดๆอ่าถ้าที่ท่านเข้าใจว่าปลวกมันกินรากกินอะไร ถ้ามดไม่แน่นะมดนี่คือ มันพาเพลี้ยไปเลี้ยง เลี้ยงที่ง่ามของรากต่างๆเนี่ยเพลี้ยแป้งอ่ะ ไปดูดน้ำเลี้ยงนะแต่ถ้าปลวกนี่ผมรับประกันว่า มันไม่ได้กัดรากท่านหรอก <laughs> ที่กินนี่อาจจะเป็นรากที่เปื่อยตายแล้วเนาะชิ้นส่วนที่ตายตายอย่างอย่างพวกเนี้ยไอ้พวกผิวหนังกำพร้าพวกเนี้ย เนี่ยปลวกมาจะ มาทำความสะอาดให้กินสิ่งที่ตายแล้ว รากสดๆนี่ปลวกไม่กัดไม่กินแน่นอน แต่มดนี่ไม่แน่มดนี่แน่นอน <laughs> เพราะว่าเอาเพลี้ยไปเลี้ยงนะ คำว่ามดเลี้ยงเพลี้ยก็เหมือนกับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะ เลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อจะกิน มดก็กินน้ำหวานที่เพลี้ยตัวเพลี้ย แต่ก็เอา เพลี้ยไปเลี้ยงไว้เยอะๆเหมือนเอาวัวเอาควายไปปล่อยอะ เพลี้ยได้ดูดน้ำหวานที่ง่ามของรากเนาะ นั่นนะที่ว่ากลัวมดมดกลัวได้ เนี่ยงอกได้ทุกต้นเลยครับผม <laughs> มี อ่า แตกขยายตรงไหนนี่ที่มันแตกขยายตรงไหนนี่ตามง่ามตามเนี้ยมาโดนน้ำหมักประยุกต์เข้าไป <laughs> แตกง่ายมากๆเนี่ยผมก็จะมาฝากยอด คือ ต้นทุเรียนผมมีน้อยเนาะแล้วก็พื้นที่ก็จำกัด แล้วก็ตอนนี้ได้ยอดพันธุ์ใหม่ๆมาเยอะ <laughs> ก็จะหาฝากที่ไหนก็มาต้องฝากไอ้พวกเนี้ย เนี่ยก็ฝากไว้แบบเนี้ยโดยที่ไม่ต้องโค่นต้นหลัก <laughs> ก็พอดีต้นนี้มันเอ็นเนาะ ผมก็จะเลี้ยงไว้ฝั่งนี้ เลี้ยงไว้ฝั่งนี้ เสร็จแล้วไอ้กิ่งสองกิ่งเนี่ย ที่มันจะแทงเข้านี่ ผมว่าก็จะจะต้องตัดนะ แต่ไหนๆก็จะตัดแล้วนี่ นี่ก็เอาไปเสียบยอด <laughs> ทองลิ้นจง เนี่ยแล้วต้องเอาไปเสียบยอดเนี่ยเสียบได้หมดจนเดี๋ยวรอนี่แก่หน่อย เนี่ยเสียบได้หมดพวกนี้ นี่ไปเสียบได้เลย โอ้ยอันนี้เป็นหมอน <laughs> ข้างล่างแล้วนี่นี่ นี่ขึ้นนี่เป็นเป็นทองลิ้นจง มีทุกต้นงอกอย่างนี้ทุกต้นของผม อืมยิ่งต้นนี้ดูดิ งอกเพียบ <laughs> งอกได้เพียบเลย ยันรากนะ <laughs> ถ้าสมมุติเลี้ยงกิ่งนี้ไว้นะจนถ้าสมมุติว่ามันโดนแสงตลอดโดยไม่ไม่โดนร่มบังแสง โอกาสที่จะเป็นลูกใกล้ๆโคน <laughs> มีมาก แต่ไม่หรอกผมไม่ได้หวังที่จะเอาลูกใกล้โคนอะไรหรอก แต่ว่า หวังที่จะเอายอดอื่นมาฝากไว้ต่างหาก ถึงจะฝากไว้ช่วงเวลาสั้นๆหรือว่าจะพอใจเอาไว้ยาวก็แล้วแต่เนาะ แต่ก็ ต้องฝาก เสร็จแล้วตรงตาตรงเนี้ยที่เราตัดไปเนี่ย ที่ตัดออกสมมติไม่เอาแล้วนะที่ตัดออก โอกาสที่จะแทงแทงตายอดตาดอกอะไรก็มีเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอกาสที่จะมาแทงตาตาดอกก็เป็นไปได้ ถ้าหมักเร่งดอกเราเก่งๆเนาะ ก็ยังกับที่เป็นตรงเนี้ย <laughs> ก็เป็นตาดอกเหมือนกัน เป็นตาดอกยันนี่ ก่อนหน้านี้เป็นตาดอกยันนี่ผมเด็ดออกซะ นี่ตรงนี้เป็นตาดอกหมดแหละ ผมเลี้ยงไว้ตรงนี้เพราะมันสมบูรณ์ตอนนั้นนะที่เลี้ยงไว้หนึ่งช่อไอ้อื่นผมเด็ดออกหมด เสร็จแล้วมันก็มาสู้พระพิรุณไม่ได้ก็เลย กลายเป็นยอดหมด ร่วงหมด อันนี้กิ่งกิ่งที่เกินสี่สิบห้าองศามันก็ติดยากอยู่แล้วแต่ปีแรกมันติดนะกิ่งเนี้ย มีปีที่มันอายุสี่ขวบอ่ะ <laughs> เคยติดเคยติดลูกกิ่งเนี้ย แต่พอตอนหลังนี่ไม่ไม่ติดเลยตั้งแต่ปีนั้นมา ติดครั้งแรกครั้งเดียวแต่ว่าข้างบนนู้นยังติดปกติทุกปีเนาะ ครับนี่เห็นทุเรียนบ้านผมไหม เป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเนาะ แล้วก็มีลูกเยอะมากๆเป็นร้อยๆแหละ นับไม่ถ้วน เดี๋ยวไปดูอีกมุม นั่นคือโคนต้นทุเรียนบ้านเนาะอ๋อเดี๋ยวก่อนผมตั้งชื่อแล้วคือพันธุ์ทองสกาผมเคยรีวิวแล้วด้วย เมื่อเวลามันสุกแล้ว ลูกมันน่ะจะหนามสีทองเลย สีทองแบบเดียวกับที่เขา เอาหมอนทองที่มันหลง มันกลายมาลูกสองลูกที่เอามาใส่พานบูชา <laughs> หมอนทองหรืออะไรไม่รู้ที่ผมเคยดูเนาะ หนามสีทองทั้งลูกแบบนั้นเลย ถ้าอยากดูก็ ไปดู ย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้เนาะ แล้วก็เนื้อนี่สีส้มแป๊ดเลยนะครับ ส้มแป๊ดและเนื้อเนียนละเอียด เหนียวหนึบ ผมตั้งชื่อไอ้พันทองสกาเนาะที่ตั้งชื่อว่าทองสกาก็หนามมันทองด้วย แล้วก็สกาก็หมายถึงลานสกาบ้านผมเนาะ คือต้นนี้ผมไม่ได้ปลูกเองบรรพบุรุษของภรรยาผมก็ปลูกปลูกไว้ แล้วก็ มันเพิ่งได้กินลูกเป็นดอกสี่ครั้ง ได้กินแค่สามครั้งเอง ครั้งที่สามเนี่ย ฝนร่วงหมด <laughs> ฝนชุกช่วงนั้นร่วงหมดต้นเพราะ เราไปฉีดบำรุงอะไรไม่ถึงอยู่แล้วเนาะสูงลิบ แล้วก็เก่งมากต้นนี้กิ่งเกิ่งนี้ไม่ทิ้งเลยเนาะ แต่ว่า ต้นนี้มันอายุน่าจะเกินสิบห้าปีแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมีลูกแค่ เพิ่งมีดอกได้แค่สี่ปีเพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะก่อนหน้านี้ข้างหน้ามันอ่ะ มันเป็นต้นสะเดาเทียมที่สูงกว่าต้นนี้เยอะมาก <laughs> เมื่อก่อนมันเพิ่งโตได้เมื่อสามสี่ปีที่แล้วหลังจากตัดสะเดาเทียม ต้นข้างหน้าออกให้มัน แล้วก็สะเดาเทียมนี่ อย่าเอามาปลูก บังหน้าต้นทุเรียนเด็ดขาดนะครับเพราะมีสองตัวที่ห้ามเอามาบังหน้าทุเรียน มีสะเดาเทียมแล้วก็มียางพารา <laughs> ห้ามเอามาบังหน้าเด็ดขาดเพราะว่าทุเรียนจะสู้แสงไงพวกนี้ไม่ได้มันโตไว เป็นไม้โตไวกว่าทุเรียน นะพอ พอหลังจากโค่นไอตัวที่บังหน้าออกหมด <laughs> เนี่ยมันก็โตได้แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่เริ่มเทิมติดดอกเยอะมากเนี่ย มันติดยอดโดนยอดอ่อนด้วยก็เลย ร่วงแต่ก็ยังร่วงไม่หมดเนาะ ยังถือว่าติดเยอะผมก็น้ำหมักมารดราดทางโคนอยู่น้ำหมักกระดูก แล้วก็เนี่ยยื้อไว้อู้เป็นร้อยร้อยลูกนะ แล้วปีนี้สมาชิกผมอาจจะโชคดีได้ ได้ชิมเนาะ ถ้าฝนไม่ตกชุกขอดูก่อนนะ ผมอาจจะ จำหน่ายในราคาพิเศษสำหรับสมาชิกเนาะ อาจจะติดตามผมทาง Facebook หรือว่าเดี๋ยวผมโพสต์ YouTube ไว้ไว้ให้เลยกันว่าถึงเวลาของต้นนี้หล่นเมื่อไหร่สักลูกเมื่อไหร่ ที่เหลือผมก็จะให้คนงาน จ้างเขามาตัด <laughs> แล้วก็ ส่งให้ทุกท่านเนาะในราคากันเองกันเอง ยังไงก็แล้วแต่ น่าจะไม่เกินกล่องละสามร้อยแล้ว <laughs> ผมคือเพื่อสมาชิกเนาะ ไม่เกินกล่องละสามร้อยรวมค่าส่งแล้วเนาะ เอา ขายกันเองแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าต้นนี้คือหนึ่งเดียวในโลกที่ผมที่เดียวเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่เคยรีวิวต้นนี้ ที่มันมี <laughs> มีหนอนอยู่ด้วยผมได้มารีวิวลูกหนึ่งที่มันหล่นครั้งแรกที่ผม เมื่อสองปีที่แล้วเนาะ หล่นครั้งแรกในของฤดูกาลนั้นก็เอามาชิมดู ก็เนื้อเนียนละเอียดมากๆสีส้มแป๊ดเลย แล้วก็จากที่ผมเคยกินมาหลายสายพันธุ์นี้ ที่พันธุ์ดังๆพันธุ์แชมป์ๆเนี่ย ต้นนี้นี่ไม่แพ้ใครเลยนะในความรู้สึกผมเป็นความทรงจำที่ประทับใจมา และก็หวงมากๆต้นนี้ <laughs> จะบอกให้ว่าต้นนี้นี่ มีคนที่มีโอกาสได้กินไม่เกินสิบคน รวมทั้งคนในครอบครัวผมเนาะ ไม่เกินสิบคนที่ผมนับดูว่าเคยกินทุเรียนต้นนี้ของผม ไม่เคยสิบคนไม่เกินสิบคนและก็ ยอมรับกันทุกคนยกนิ้วให้ทุกคนนะ ว่าเนื้อเนียนละเอียดมากๆหนุบเลยอะ เนี่ยผมก็เลือกปลูกที่ slope slope นะตรงนี้ดูเหมือนแอ่งเว้านิดๆแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พื้นที่รวมมันก็ยัง slope เนาะแล้วก็ไม่เคยที่จะ เป็นไฟทอปธอราให้เห็นแม้แต่ต้นเดียวเนาะ แล้วก็ <laughs> งอกทุกต้นเลยครับผมงอกที่โคนทุกต้นนี่ว่าจะเอายอดมาเสียบอีก ตอนนี้ยังไม่ว่างที่จะเอายอดอะไรมาเสียบทีนะเดี๋ยว ไว้ว่างๆผมจะเอา ยอดต่างๆมาฝากนะ เอา กบพิกุลเอ่ยเพียงพรเอ่ย <laughs> และก็ ยาลิ้นจีฝากไว้ต้นนู้นแล้ว ทองลิ้นจงก็ฝากแล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะเอาหมอน หมอนปลาจีนมาฝาก ที่หมอนปลาจีนเพราะผมอยากขยายพันธุ์ไว้ใช้เองเนาะ <laughs> จะปลูกหมอนหมอนนุ่นหมอนแท้ดั้งเดิมหมอนปลาจีนนี่คือเขาซื้อหมอนนนไปปลูกที่ปลาจีนรู้สึกจะต้นอายุมากที่สุดแล้วมั้งตอนนี้ของของประเทศไทยเนาะอายุหกสิบสองปีเอาต้นมาจากที่ยอด ต้นหกสิบสองปีของ อ่าที่ปลาจีนมาเนาะ ก็เดี๋ยวเอามาจะเอายอดมาฝากไอ้พวกนี้ไว้ต่อ ก็จะได้มียอดขยายเยอะๆเนาะ เนี่ยพอเสียบแล้วพอโตมาขนาดนี้เนี่ย เนี่ยข้ออย่างเงี้ย <laughs> ตัดได้ทุกข้อเลยนะข้อละตาข้อละตาเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ผมชอบเสียบอย่างเงี้ยเพราะมันได้ยอดเยอะแล้วก็ จากที่ปกติถ้าเราเสียบ ต้นใหญ่ๆเนาะ ได้แค่ปลายๆอย่างเงี้ยลึกๆอย่างนี้นี่แก่หมดแล้ว เนี่ยถ้าเสียบใหม่ๆอย่างเงี้ยดูดิได้ทุกข้อเลยดิ กิ่งมีสิบตาก็สิบยอดละ เนี่ยตัวนี้หมอนทองก็ตัดยอดแล้วว่าจะเอาเนี่ยแตกหน่ออ่อนมาแล้ว ว่าจะเอาหมอนปลาจีนมาฝาก ตอนนี้ผมจะจะขยายหมอนปลาจีนไว้เยอะๆเพราะไว้ไว้ปลูกเองเนาะ หมอนทองผมนี่ผมจะเล่นแต่หมอนปลาจีนแล้ว หมายถึงหมอนนนแท้เนาะ ถ้าผมมีเงินซื้อที่แปลงใหม่สักหนึ่งแปลงเนาะ อาจจะปลูก หมอนเป็นหลักประมาณสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละที่เหลือก็อาจจะมาปลูกพันธุ์โบราณพันธุ์ต่างๆนะพันธุ์หายาก แต่ก็ไอ้ที่หลักๆคือหมอนกับพันธุ์ที่ส่งออกได้ต่างๆอ่ะ ผมจะเน้นเน้นอย่างนั้น แล้วก็หมอนทุกต้นผมนี่ผม อยากจะได้เป็นหมอนที่ เป็นหมอนนนแท้ๆเนาะก็จะที่เลยเอาหมอนปลาจีนมาเพื่อทำพันธุ์ไว้ขยายไว้ใช้เองเนี่ย ก็เนี่ยว่าจะฝากไอ้พวกนี้ไว้ ว่าจะปลูกเอาหมอน แท้ๆเนาะ <laughs> จริงๆแล้วหมอนมันถ้าเกิดเราปลูกเพื่อการส่งออกนี่ เราไม่ต้องว่าเน้นหมอนนนอะไรหรอกแต่ว่าผมนี่คือ อยากมีพันธุ์ดั้งเดิมเนาะอยากได้พันธุ์ดั้งเดิมหมอนพวกนี้หมอน ชุมพรพวกนี้ก็ปลูกได้เพื่อการส่งออกส่งออกได้หมด แล้วก็ราคาเดียวกันแหละ <laughs> ถึงเป็นหมอนนนหรือว่า หมอนปลาจีนหมอนอะไรก็แล้วแต่พอไปขาย ลงแล้วมันก็จะได้ราคาเดียวกันหมดก็ไม่ได้แยกราคาให้หรอก หรือว่าจะเป็นหมอนต้นดำอะไร <laughs> หมอนต้นเตี้ยอะไร ไอ้นั้นก็แล้วแต่วิจารณาของ แต่ละคนเนาะผมไม่ขอพูดสาธยายมากเนาะสายพันธุ์หมอนต้นเตี้ยมันไม่มีเนาะหมอนต้นดำนี่ก็ไม่อยากพูด ครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ ติดตามเข้ามาใหม่ ช่องผมมีรายละเอียดการปลูกเยอะแยะมากมายเนาะ ความรู้ให้ท่าน ดูกันวันเดียวไม่จบแน่ <laughs> ดูไม่จบทุกคลิปแน่ของผมมี หลายร้อย เป็นพันคลิปได้แล้วมั้ง <laughs> ก็มีเยอะมากนะมีคลิปเยอะมากใน ไปสามารถค้นดูได้นะเหมือนคลังความรู้เลยมาที่ช่องผมแล้วก็ คลิกไปที่ชื่อผมมันจะเข้าไปที่หน้าช่องผมเนาะพอเข้าที่หน้าช่องแล้วก็ท่านไปกดที่หัวข้อแถบด้านบนนะหัวข้อที่สองที่เป็นคำว่าวิดีโอ เมื่อท่านกดตรงวิดีโอนั่นแล้ว ท่านก็มาไล่เลื่อนดูได้เลยนะชอบคลิปไหนอยากดูคลิปไหนก็เลื่อนได้เลย เป็นหลายร้อยคลิปครับก็ไปศึกษาดูกันได้ครับ มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณที่ดูจบคลิปขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ